กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมมือถือใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Soul Land New World รายละเอียดประเภทเกมของเขานะตรงนี้จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่จะเปิดให้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ การันตีด้วย IP ตำนานจอมยุทธทูตถังซาน 15 ปีแห่ง IP สุดคลาสสิกที่มีแฟนๆ มากกว่า 100 ล้านคนทั่วโลก และ Soul Land New World หรือเกม Soul Land ตัวนี้ได้รับลิขสิทธิ์แท้ทั้งแอนิเมชันรวมไปถึงนวนิยาย ที่ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันอย่างดี เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่สนใจโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อหาหลังจากนี้ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิป สามารถเข้าไปกดดาวน์โหลดได้เลยนะตอนนี้นะและในส่วนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาภายในเกมกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือการสร้างวิญญาณยุทธหรือว่าการสร้างตัวละคร ซึ่งคลาสภายในเกมนะตอนนี้จะมีอยู่ได้ทั้งหมด 7 คลาสแต่เราจะสามารถเล่นได้สูงสุดอยู่ที่ 6 คลาสตอนเริ่มต้นเกม อีก 1 คลาสจะเป็นกระบี่ 7 สังหารนะครับสำหรับคลาสนี้จะเป็นวิญญาณยุทธที่ 2 ซึ่งเราสามารถปลุกวิญญาณยุทธตัวนี้ได้ตอนเลเวล 51 เท่านั้น สายแรกหรือคลาสแรกที่เราสามารถเล่นได้ก็คือพยัคฆ์ขาวนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นในอนิเมะก็คือไต้มู่ไป ความยากในการเล่นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 3 ดาวเป็นตัวสายแท้งที่มีค่าพลังชีวิตเอาตัวรอดเยอะมากๆ ต่อมานะครับผมก็คือถังซานหรือว่าย่าเงินครามความยากในการเล่นจะอยู่ที่ 4 ดาว จุดเด่นหลักๆของตัวนี้จะเป็นในเรื่อง damage และการควบคุมฝั่งศัตรูตัวละครต่อมาก็คือกระต่ายอรชรหรือว่าเสียวอู่ของเรานั่นเองความยากในการเล่นคือ 4 ดาว จุดเด่นของตัวละครตัวนี้เอาตัวรอดปราดเปรียวและ damage การควบคุมมาครบถ้วน ต่อมานะครับผมจะเป็นหอแก้วเจ็ดสมบัตินั่นก็คือน้องหลงหลง ซึ่งความยากในการเล่นของตัวนี้จะอยู่ที่ 2 ดาวเท่านั้นเป็นสาย support แบบล้วนๆและคลาสต่อมาคลาสที่ 5 ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่านได้เล่นกันเลยนั่นก็คือพญาหงส์เพลิงอสูรหรือว่าอ้วนไฟของเรานั่นเอง แต่ในเกมนี้รูปร่างโดดเด่นและหล่อโคตรๆนะครับผมความยากในการเล่นจะอยู่ที่ 3 ดาวเท่านั้นและก็ damage จัดจ้านมากๆ และคลาสอันที่ 6 คลาสสุดท้ายนะครับผมจะเป็นคลาสของจูจูชิง วิวาโลกันระดับความยากที่เราจะเล่นเนี่ยก็คืออยู่ที่ 5 ดาวแบบจัดหนักจัดเต็มเรื่อง damage กับปราดเปรียวตัวนี้คือดีมากๆ แต่ในเรื่องของการเล่นหรือการ combo ยากสุดๆ หากเพื่อนๆชื่นชอบสายไหนแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาสร้างตัวละครกันได้นะครับผมซึ่งการสร้างตัวละครนั้นตรงนี้เป็นการสร้างตัวละครแบบอิสระสุดๆ ปรับเปลี่ยนโครงหน้า ปรับเปลี่ยนรูปทรง ปรับเปลี่ยนใบหน้าได้ตามอิสระรวมไปถึงสีผิวก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ และที่สำคัญทรงผมตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ สีผมเราเองก็ปรับเปลี่ยนได้ ดวงตาลูกตาก็ปรับเปลี่ยนได้ สีดวงตาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับผมรวมไปถึงสีคิ้วนะครับตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกัน และอันสุดท้ายจะเป็นลายอยู่บนใบหน้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ ต่อมาเรามาดูบรรยากาศภายในเกมจุดเริ่มต้นก็จะเป็นการเจอกับเจ้าตัวปีปีตรงเลยนะครับเนื้อเรื่องภายในเกมนี้เหมือนในอนิเมะถังซานแบบเป๊ะๆอีกทั้งที่สำคัญและโดดเด่นสุดๆมันมีพากย์ไทยนะครับผมสำหรับแอนิเมชันที่เราได้รับชม แล้วคนที่มาพากย์ไทยในเกมนี้มันเป็นเสียงพากย์เดียวในอนิเมะของถังซานนะ คืออันนี้ว้าวสุดๆครับ และดูฉากเปิดโอ้โห อย่างสวยมีการใช้สลิงด้วยฮะ ดู เอฟเฟกต์สวยงามจัดๆนี่ขนาดผมเล่นใน Emulator นะถ้าเกิดใครที่เล่นใน Windows เนี่ยซึ่งตัวเกมของเขามันมีรองรับด้วยนะและภาพในแอป Windows มันสวยงามกว่านี้เยอะครับและตอนนี้เจอกับแต้งมูไปกับนิ่งหลงๆเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการโจมตีโชว์เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับการใส่ skill นะตรงนี้ซึ่งตัวเกมจะมีสอนให้เราตั้งแต่เริ่มต้นเลยเป็นการเล่นที่ไม่ยากเลยนะคุณผู้ชมดูสิเสียงพากย์และดูการใช้วงแหวนวิญญาณ เหมือนในอนิเมะเป๊ะๆอย่างสวยครับคุณผู้ชมใครไม่เล่นนี่คือถือว่าพลาดอย่างแรงแล้วนะเพราะดูแอนิเมชันครับกับเสียงพากย์นี่คืออย่างสุดแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวเกมขั้นต้นเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่กันดีกว่าว่าในหนึ่งวันแรกที่ตัวเกมเปิดวันนี้เราควรทำอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยครับผมนั่นก็คือการเดินเนื้อเรื่อง quest ตามเนื้อเรื่องในเกมไปก่อนในส่วนนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับผมเน้นเนื้อเรื่องอย่างเดียวใครที่อยากดูเนื้อเรื่องอยากเสพเนื้อเรื่องสามารถเสพได้นะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากจะเสพกดข้ามไปได้เลยครับเพื่อให้เดินเนื้อเรื่องได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเก็บเลเวลเยอะโอกาสที่เราจะไปฟาร์มหาของอื่นๆภายในเมืองภายใน map หรือ dungeon อื่นๆมันก็มีมากกว่าคนอื่นนั่นเองและที่สำคัญแผนที่ map ภายในเกมนี้กว้างมากครับคุณผู้ชมดูสิฮะโอ้โหคือมีหลายเมืองสุดๆนะส่วนรูปเพชรตรงนี้จะเป็นจุด teleport หากเพื่อนๆอยากจะ teleport เราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนถึงมันจะเปิดจุด warp ให้นี่เลยเมื่อเราเดินผ่านปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นจุด teleport ให้เราทันทีแต่ถ้าเกิดเป็นเสาอันนี้จะเป็นพวกเสาทดสอบต่างๆคือมันจะมีเยอะมากๆภายใน map รวมไปถึงจุดตกปลาก็มีบอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่เล่นเนื้อเรื่องเคลียร์จนครบหมดแล้วนะครับผมเนื้อเรื่องสีเหลืองนะเราควรมาเปิด map ภายในเมืองให้หมดเลยนะครับผมคือมีตรงไหนไปเปิด teleport ให้หมดเดินเล่นกันให้หมดแล้วค่อยไปทำภารกิจอื่นๆอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำสำหรับของผมนะในช่วงต้นเรื่องบางคนอาจจะแนะนำอย่างอื่นแต่ของผมเอา map เข้าว่าก่อนนะครับเพราะว่าตาม map มันจะมีกล่องของรางวัลตามจุดต่างๆเมื่อเราเดินมาเจอเราสามารถกดเปิดได้ตามปกตินะครับรวมไปถึงเรายังได้ EXP ด้วยนะหากใครเจอกล่องตรงไหนเจอบอสตรงไหนเราสามารถเพิ่มจุด mark เพิ่มเติมได้นะจ๊ะแบบนี้เลยนะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ผมลืมบอกไปนะครับนั่นก็คือการตั้งค่าภาพตัวเกมถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นภาพสวยๆแนะนำให้ตั้งค่าทรัพยากรเป็น HD แล้วก็มาตั้งค่าที่รูปตรงนี้นะครับปรับให้สูงที่สุดเปิดเอฟเฟกต์ให้หมดบรรยากาศต่างๆจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับเวลาเราเดินในเมืองเนี่ยสังเกตตรงจุดม่วงๆตรงนี้ด้วยนะเพราะจุดตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวเราสามารถมาทำ quest หรือ achievement ปลดล็อกได้ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบวงแหวนวิญญาณซึ่งวงแหวนวิญญาณเขาก็จะปลดล็อกตอนเลเวลที่14นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินในเรื่อง quest มันก็จะปลดล็อกให้เลยตั้งแต่ต้นๆนะประมาณเลเวลที่12คุณครูใหญ่ของเราจะพามาล่าวงแหวนวิญญาณณป่าตรงนี้นั่นเองและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการดูดซับวงแหวนวิญญาณซึ่งในส่วนนี้ผมขอกดข้ามไปเลยจ้ะเพราะว่าผมจะพามาดูวิธีการใส่วงแหวนวิญญาณกันนะครับซึ่งเอาเข้าจริงตัวเกมมีสอนให้เราแบบครบถ้วนในส่วนนี้ไม่ต้องไปสอนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเพียงแต่ว่าไอ้พวกวงแหวนวิญญาณตรงเนี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับรวมไปถึงเราสามารถเพิ่มปีมันได้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือ หากเราใส่วงแหวนไปแล้วเราอย่าลืมติดตั้ง skill ของเขาอันใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆเล่นมาจนเลเวลสูงแล้วเราสามารถใส่วงแหวนได้ทั้งหมดประมาณ 5 วง จริง ๆ มันใส่ได้มากกว่านี้นะแถมวงแหวนวิญญาณนะตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว skill ที่เราใช้งานมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบการปลูกฝังหรือว่าการตีบวกวงแหวนหากเรามีวัตถุดิบในการตีบวกเราก็สามารถกดตีบวกไปได้เลยนะคุณผู้ชม ยิ่งตีบวกเยอะรายละเอียด skill ของเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นจากตอนแรกเป็นเลเวล7ตอนนี้เลเวล8เรียบร้อย damage ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา และการล่าวงแหวนวิญญาณเราสามารถมาล่าได้ที่ป่าล่าวิญญาณนะตรงนี้ ลงคนเดียวก็ได้ หรือเราจะตั้งทีมลงด้วยกันก็ได้นะ แต่ละ dungeon เขาก็จะมีบอกด้วยนะว่า dungeon นี้เป็นวงแหวนอะไร สมมติผมอยากได้วงแหวนวิญญาณที่ 5 เพิ่มเติมก็สามารถกดลง dungeon ได้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่เคยผ่านไปแล้วก็สามารถกดเคลียร์แบบครั้งเดียวได้จบเลยนะครับผมหรือเราจะมาล่าบอสก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็จะมีวงแหวนวิญญาณ drop เหมือนกัน และสิ่งต่อมาที่เราควรทำสุดๆนั่นก็คือกิจกรรมมุมบนขวามือตรงนี้จะมีอยู่กันทั้งหมด 4 อัน อันแรกจะเป็นโบนัส เมื่อเรา login ครบจำนวน 7 วันนะครับเราจะได้รับการ์ดของกระบี่มาเลยนะครับจำนวน 1 ใบ login วันที่ 2 เราได้รับตัวละคร SR มา 1 ตัวนะ เป็นน้องเย่หลิงหลิงตัวนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นสาย support ที่ดีมากๆในช่วงต้นเกมสำหรับสายฟรีเลยนะคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นในพวกของกิจกรรมในการเติมเงินนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมจัดกันได้อันนี้คุ้มมากๆแพ็ครายเดือน แล้วก็มีเป็นแพ็คพวกรายสัปดาห์ด้วยนะครับอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันรวมไปถึงบัตร season สุดคุ้มอันนี้ก็คุ้มสุดๆตามชื่อของเขาเลย ส่วนของรางวัลตามเลเวลที่เขากำหนดก็มีเหมือนกันนะครับต่อมาจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับผมเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะแจกฟรี 1,000 สุ่ม ในส่วนนี้เรามารับตั๋วสุ่มหรือกุญแจสุ่มได้นะครับผมในหน้ากิจกรรมตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม มีตัวละครไต้มู่ไประดับ SSR แจกด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นดวงใครดีจัดกันได้นะครับในส่วนนี้เอาเป็นว่ากิจกรรม 1,000 สุ่มตรงนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรงครับต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจมือใหม่นะครับผมในส่วนนี้เป็นของสายเติมนะถ้าใครอยากจะเติมจัดกันได้นะครับผมเติมแค่เล็กๆน้อยๆเราก็จะได้ตัวละครพร้อมกับ skin ตัวละครแบบนี้ไปเลยน่ารักมากๆและถ้าหากเราเติมเงินสะสมครบ 250 คริสตัลได้รับเจ้าตัวอ้วนไฟไปเลย 1 ตัวเป็นระดับ SSR และสิ่งต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับนั่นก็คือระบบสหายสำหรับสหายของเรานะตรงนี้สามารถไปเปิดกาชาหามาได้นะ ยกเว้นถังซานคอนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เราต้องเติมเงินสะสมเท่านั้นจึงจะได้รับมา และนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของระบบกาชา ซึ่งตัวละครหลักๆ เด่นๆนะครับในระดับ SSR ก็จะมีไต้มู่ไปมีหมาหงจิ้นมีจูจูชิงนิ่งหลงหลงเอาซื้อขานะครับแล้วก็มีเจ้าตัวกุยเมยเย่กวนแล้วก็มีปู่พิษนะครับผมตัวละครสุดท้ายนี้เป็นระดับ SSR นะนอกนั้นก็จะเป็นระดับ SR ธรรมดาทั่วไป รวมไปถึงเราสามารถเพิ่ม rate drop หรือเพิ่ม rate การันตีได้ด้วยนะครับผมจำนวน 2 ตัวละคร อีกทั้งเขาจะมีโบนัสการลดราคาในการซื้อตั๋วสุ่มด้วย ซึ่งจะใช้เพชรอยู่แค่ 120 เม็ดเท่านั้น อันนี้เราสามารถซื้อได้ 2 แพ็คนะ และเดี๋ยวผมจัดสุ่มให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันสักเล็กน้อยครับสำหรับเอฟเฟกต์ในการสุ่มจะสวยงามประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าออกเป็นสีม่วงแบบนี้ตัวเกลือๆมาอย่างแน่นอนนั่นก็คือระดับ SR แต่ถ้าหากเราเปิดแล้วมีสีทองแบบนี้รับตัวละครไปเลย 1 ตัวที่เราเลือกไว้นะครับผมจริงๆก็เป็นโอกาสเพิ่มเนาะเผื่อๆบางทีก็จะมีหลุด rate ไปบ้างนะครับแต่ในส่วนนี้ไม่มีการหลุดนะครับได้นิ่งหลงๆไปเลย ย้อนมาดูที่ระบบสหายกันสักนิดนึงถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครของเขามาแล้ว เราสามารถอัพเลเวลเพิ่มเติมได้นะครับผมในส่วนนี้ต่อมาเรายังอัปเกรดดาวของเขาได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครซ้ำของเขามาเยอะๆนะจากปกติจะเป็น 1 ดาวเหลืองนะครับแล้วก็อัพมาจนเป็น 5 ดาวเหลืองต่อไปก็เป็นดาวแดงนะครับผมก็อัพไปเลย 5 ดาวแดง และก็ดาวที่สูงที่สุดก็คือ 5 ดาวลุงนะต่อมาถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะอัพค่า status ต่างๆ ก็มาอัพได้ที่ของสะสมนะตรงนี้แถมเราสามารถใส่อาวุธเฉพาะได้ด้วยนะครับในส่วนนี้ก็ไปหามาใส่กันได้นะ แล้วก็ตาวิญญาณตรงนี้ตัวเกมจะมีการสอนให้นะครับเมื่อเราใส่เราก็จะได้รับค่าเอฟเฟกต์ตามนี้เลยอารมณ์ก็เหมือนกับว่าใส่กระดูกวิญญาณนั่นเอง ส่วนการจัดทีมตัวละครนะครับเราสามารถเซตได้สูงสุดจำนวน 4 หน้านะครับผมแต่ 1 ทีมเนี่ยเราจะสามารถลงตัวละครได้ทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งในส่วนนี้เพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนอยากจะเอาตัวไหนมาไว้ในทีมก็สามารถจัดเรียงได้ตามปกติ รวมไปถึงทีมป้องกันนะตรงนี้จับวางทั้งหมดเลยก็ได้ และส่วนสุดท้ายอันนี้ไม่ควรลืมเลยนั่นก็คือการรีค่า status ต่างๆ เราสามารถรีค่ากลับไปเป็นเลเวล1ได้แบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องเสียทุนทรัพย์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย และในสิ่งต่อมาที่เราควรทำนะครับนั่นก็คือเดิน quest รองที่มันเป็นสีเขียว quest ย่อยทั้งหมดในส่วนนี้เรามีกี่ quest ไล่เคลียร์ให้หมดเลยนะครับนอกนั้นเราเองก็มาทำภารกิจต่างๆ ภายในตัวเกมที่มีบอกให้เราได้ทำในแต่ละวัน อย่างเช่น quest ประจำวันก็จะมีบอกทั้งหมดเลยว่าเราลงอะไรได้บ้าง หรือจะเป็น quest แบบเลื่อนขั้นนะครับหมวด PVP ก็มีเหมือนกัน และอันนี้ก็จะเป็นการท้าดวลนะครับเราเองก็เคลียร์ให้หมดนะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการใส่การ์ดวิญญาณยุทธนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันจะแจกให้เราฟรีๆ1เซตแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องไปสุ่มมาใส่เอาเอง ในส่วนนี้เพื่อนๆควรใส่ตามที่ตัวเองต้องการมากกว่านะ ส่วนวิธีการได้รับเราเองก็มาสุ่มเหมือนกันนะตรงนี้นะจ๊ะใช้เพชรในการสุ่ม และอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายฟรีหรือเป็นสายเติมชุดเซตแฟชั่นในเกมนี้สำคัญเหมือนกันมากๆนะ แล้วก็สำหรับบางชุดบาง skin เราสามารถใช้เพชรในเกมซื้อได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงการตกแต่งสวนหัวก็มีใบหน้าตรงนี้ก็มีให้ตกแต่งเหมือนกัน และก็จะเป็นผ้าคลุมด้านหลังอันนี้ก็ตกแต่งได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดเพื่อนๆมีนะครับส่วนเอฟเฟกต์ต่างๆโอ้โหอันนี้คือบอกเลยว่าสวยสดงดงามและควรเก็บมากๆอย่างเช่นเอฟเฟกต์ warp ของผมรวมไปถึงเอฟเฟกต์การเดินด้วยนะครับผมหรือว่ารอยเท้านะตรงพื้นตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน และอันสุดท้ายเลยก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์ขี่โอ้โหเกมนี้คือจำเป็นต้องมีนะเพราะว่าบาง quest บาง map เราต้องใช้สัตว์ขี่เดินกันไปเอง บางตัวก็ใช้เพชรซื้อได้ บางตัวก็คือมีแจกฟรีนะครับแต่ถ้าจะให้เทียบๆเลยนะครับจัดมังกรตัวนี้ไปเลยฮะค่าเสน่ห์อยู่ที่ 16,000ใส่ยังไงก็ดูดีดูเด่นครับคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเป็นเสื้อผ้าหรือว่าชุดเซตที่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เราก็เข้ามาทำการย้อมหรือเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นเซตปีปิตรงตรงนี้ มีพื้นที่ให้เราได้เปลี่ยนทั้งหมด 12 พื้นที่ใครชอบสีไหนอะไรยังไง ปรับเปลี่ยนไปเลยครับผมเอาตามที่เราต้องการ แต่วัตถุดิบในการเปลี่ยนเนี่ยก็ถือว่าใช้เยอะอยู่พอสมควรนะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อนๆจะได้รับน้องสัตว์ขี่ฟรีนะครับจำนวนประมาณ 2 ตัวนะมีตัวคาบิบาร่าแล้วก็มีน้องเฮงเฮงตัวนี้อีกหนึ่งตัว เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบสัตว์ขี่ตัวไหนก็ไปตามหากันมาได้นะครับหรือถ้าจะเอาสัตว์ขี่ rare ๆเลยนะครับมาทำการเปิดกาชาสุ่มตรงนี้ก็ได้ ซึ่งจะอยู่ตรงเย่หัวตรงนี้นะครับเรามาทำการเปิดตรงนี้ก่อนนะครับเป็นจุด teleport พิธีดวงจันทร์อย่างเช่นนะตอนนี้เด่นๆเลยก็จะเป็นมังกรนะครับผมทั้ง 2 อันนะเป็นมังกรสายฟ้ากับมังกรเปลวเพลิงถ้าใครดวงดีเนี่ยก็น่าจะสุ่มเปิดกันมาได้ไวนะอย่างเช่นของผมถ้าตอนนี้ดูสิโอ้โหเอฟเฟกต์การเปิดอย่างสวย แต่ปรากฏเปิดออกมา ได้เกลือครับผมส่วนรายละเอียดนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสำรวจพื้นที่ map ภายในเมืองซะมากกว่านะครับและแต่ละพื้นที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เปิดจุดไหนเนี่ยเราสามารถกดติ๊กเลือกดูได้เลยนะครับว่าเราขาดอะไรไปบ้าง การหาจุดตกปลาวัตถุดิบต่างๆ คือภายใน map ตรงนี้จะมีบอกหมดเลยนะครับผมว่าเราควรไปทำอะไรตรงไหนกันบ้างสมมติว่าเพื่อนๆทำ quest ที่มีในเกมไปจบครบหมดแล้วนะ ก็มาเดินเล่นภายในเมืองภายใน map ได้แบบสวยๆงามๆสุดท้ายนี้ผมเองก็อยากจะฝากเกม Soul Land New World ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เพราะว่าณตอนนี้เขาแจกการสุ่มอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1,000 สุ่ม เปิดเข้าเกมมาปุ๊บเผลอๆเพื่อนๆอาจจะมีสหายดีๆ แบบนี้ไว้ในครอบครองเลยนะครับ